วัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้ครูนกก็มีนิทาน Pop Up มาเล่าให้เด็กฟังกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ นิทาน Pop Up วันนี้ที่คุณครูนกนำมาเล่าให้เด็กฟัง มีชื่อเรื่องว่า หนูน้อยหมวกแดง เด็กๆอยากฟังนิทานกันไหมคะ ไหนใครอยากฟังนิทานขอมือหน่อยค่ะ ยกมือขึ้น อ้าว เด็กๆอยากฟังนิทานกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ อ่าเด็กๆ เรามาฟังนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงกันเลยนะคะเด็กๆ กาลครั้งหนึ่งมีหมู่บ้านที่แสนอบอุ่น มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารัก นั่งเล่นดูคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัว เพื่อนบ้านทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง ตามสีของใครคะ ตามสีของหมวกที่หนูน้อยใส่ และแล้วในวันนี้หนูน้อยหมวกแดงก็ได้รับคำสั่งจากคุณแม่ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยาย ซึ่งอาศัยอยู่หมู่บ้านข้างๆนะคะเด็กๆ หนูน้อยหมวกแดงก็ถือตะกร้าไปหาคุณยาย และหนูน้อยหมวกแดงก็เจอกับใครคะ หนูน้อยหมวกแดง ระหว่างทางก็เจอกับเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์ เดินมาพบหนูน้อยหมวกแดง เจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์ก็เดินเข้าไปทักทาย หวังที่จะจับหนูน้อยหมวกแดงกินเป็นอาหาร สวัสดีจ้ะสาวน้อย มาทำอะไรในป่าตรงนี้คนเดียวเหรอจ๊ะ หนูกำลังไปเยี่ยมคุณยายที่หมู่บ้านใกล้ๆนี้เองค่ะ หนูน้อยหมวกแดงก็ตอบอย่างเป็นมิตร แต่กลับทำให้เจ้าหมาป่าคิดอุบายหลอกล่อหวังจับคุณยายของเธอมาเป็นเหยื่อด้วยอีกคน แต่ว่าสาวน้อย เอาตะกร้าเล็กๆไปแค่นี้ คุณยายเสียใจได้เลยนะ ฉันว่าเราไปเก็บดอกไม้สวยๆ มาเป็นของขวัญเพิ่มกันเถอะ หมาป่าก็ชักชวน ให้หนูน้อยหมวกแดงออกนอกเส้นทาง มันจะได้รีบตรงไปจับคุณยายกินก่อน แล้วก็ดักรอหนูน้อยหมวกแดงที่บ้านนั่นเอง โชคไม่ดีที่หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อคำชวน แล้วก็หันไปเก็บดอกไม้ แล้วก็เดินเล่นอย่างเพลิดเพลินจนลืมเวลา และลืมคำเตือนของคุณแม่ไปหมดสิ้น จนกระทั่งหมาป่าเดินทางไปถึงหมู่บ้านข้างๆ แล้วหมาป่าก็จับตัวคุณยายซ่อนเอาไว้ในตู้ ก่อนนำเสื้อผ้ามาใส่เพื่อปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยอยู่บนเตียง รอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึง แล้วมันก็จะจับกินทั้งยายทั้งหลานพร้อมกันทีเดียว เมื่อหมูน้อยหมวกแดงรู้ตัวว่าทำผิดคำสั่งคุณแม่ ก็รีบวิ่งไปหาคุณยายที่บ้านทันที แต่กลับพบว่าคุณยายของเธอนั้นมีท่าทางและหน้าตาแปลกประหลาดไปจากเดิม หนูน้อยหมวกแดงก็มาเคาะประตูเรียกคุณยาย คุณยายคะ ทำไมคุณยายต้องนอนคลุมโปงด้วยล่ะคะ หนูน้อยหมวกแดงก็ถามด้วยความสงสัย ยายเป็นไข้ไม่สบาย ยายเลยหนาวจ้ะหลาน หมาป่าดัดเสียงตอบ คุณยายคะ ทำไมเสียงของคุณยายแปลกจังเลยคะ หนูน้อยก็ถามอีกครั้งหนึ่ง ยายเจ็บคอไอหนักมาก เสียงเลยเพี้ยนไปหน่อยจ้ะหลาน หมาป่าตอบพร้อมแกล้งทำเป็นไอ <coughs> ทำให้หนูน้อยหมวกแดงสังเกตเห็นเขี้ยวแหลมที่อยู่ในปากของเจ้าหมาป่าที่ปลอมตัวเป็นคุณยาย คุณยายคะ ทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวยาวขนาดนั้นล่ะคะ หนูน้อยหมวกแดงก็ถาม อ่า แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ค่อยๆเดินถอยหลังออกมา เพราะเริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว เพราะคุณยายมีเขี้ยวไว้จับหลานกินไงล่ะ เจ้าหนูน้อย คราวนี้หมาป่าไม่แซงทำตัวใจดีอีกต่อไป พร้อมกระโจนมาตะครุบตัวหนูน้อยหมวกแดงอย่างเกรี้ยวกราด แต่โชคดีที่เสียงกรีดของหนูน้อยดังไปถึงนายพรานหนุ่มสองคนที่ผ่านมาพอดี ปัง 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 เสียงปืนดังขึ้นสามนัด พร้อมกับร่างของหมาป่า ดิ้นรนอย่างเจ็บปวด นายพรานหนุ่มบุกเข้ามาช่วยชีวิตหนูน้อยหมวกแดง แล้วก็พาคุณยายออกมาจากตู้เสื้อผ้าได้อย่างปลอดภัย หนูน้อยหมวกแดงก็สารภาพความผิด แล้วก็ขอโทษคุณยายที่ตัวเองทะเลถลายจนได้ แล้วก็ได้รับอันตรายกันทั้งคู่ คุณยายก็บอกว่ายายไม่โกรธหรอกจ้ะ แค่หนูไม่เป็นอะไรก็พอแล้ว แต่ต้องสัญญากับยายก่อนนะว่าจะไม่เชื่อฟังคนแปลกหน้า ไม่เล่นซนจนลืมเวลาแบบคราวนี้อีกนะ หนูน้อยหมวกแดงก็พยักหน้ารับคำ พอคุณยายเห็นดังนั้นก็ยิ้มรับ แล้วก็ให้อภัยกับหนูน้อยหมวกแดง อ่า และแล้วก่อนที่ทั้งสองจะกลับไปบ้าน อ่า หนูน้อยหมวกแดง ก็ได้กลับบ้านสู่อ้อมกอดของคุณแม่ที่บ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ อ้าว นิทานเรื่องนี้สอนอะไรเด็กๆบ้างคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆได้รู้ว่า เด็กๆควรมีวินัยในตนเอง แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก่อนจะออกไปข้างนอก เด็กๆก็ต้องได้รับอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ไม่งั้นเด็กๆจะได้รับอะไรคะ อ่า จะได้รับอันตราย แล้วก็ไม่สมควรที่อะไรคะ ไม่สมควรที่จะเชื่อคนแปลกหน้าด้วยค่ะเด็กๆ อ้าว นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆ